สวัสดีค่ะครูตุ๊ตู่นะคะจาก Wellfit Fitness นะคะ วันนี้ ในส่วนของ part ของครูนะ เรามาเน้นในส่วนของยืดเหยียด office syndrome นะคะ เล่นได้ทุกช่วงอายุค่ะ เรามี option ให้สำหรับทุกช่วงอายุลองอยากให้มาลองเข้าคลาสดูเน้นการยืดเหยียด เพื่อให้กลับไปจะมี posture ในการใช้ชีวิตได้ดีขึ้น หลังค่อมน้อยลง หลังตรงมากขึ้น ไม่ค่อยปวดคอปวดตัวเล่นได้ทุกคนนะคะ ย้ำว่าเล่นได้ทุกคนไม่มีข้อแม้ข้อจำกัด เรามี option สำหรับคนเจ็บเข่าเราก็มี option อย่างหนึ่งเจ็บไหล่มีอย่างหนึ่งสามารถเล่นได้ทุกคนค่ะ อยากให้มาลองเข้ากันดูนะคะขอบคุณค่ะ